ไหมใช้เป็นยี่ห้อสหศิลป์ ซัมเมอร์เส้นอ้วน ขนาดความหนาของไหม อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลค่ะ ต่อไปเข็มโครเชต์จะใช้เป็นเบอร์สามหรือ หนึ่งจุดสาม มิลนะคะ มีเข็มเย็บไหมพรม กรรไกร แล้วก็ใยสังเคราะห์ค่ะ ชิ้นงานแรกเกสรสีน้ำตาล ขึ้นงานแบบวนวงกลมหรือเมจิกริง เริ่มจากพันไหมที่นิ้วชี้สองรอบ แทงเข็มลอดสองห่วง ขยับห่วงให้หลวมพอที่จะถอดออกจากนิ้วได้ แล้วควักไหมลอดสองห่วงขึ้นมา ควักไหมลอดห่วงที่เข็มอีกครั้ง ถอดห่วงออกจากนิ้ว แถวแรกเราจะถัก ห้าเอ็กซ์ แล้ว ซี ปิดแถวแบบซ่อนรอย ซี มันก็จะทำให้หลักเราเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งค่ะ แทงเข็มลอดสองห่วง ควักไหมลอดขึ้นมา ควักไหมลอดสองห่วงที่เข็มนับเป็น หนึ่งเอ็กซ์ สองเอ็กซ์ สามเอ็กซ์ สี่เอ็กซ์ ห้าเอ็กซ์ ครบห้าแล้วเราจะดึงรูดปิดรู โดยเลือกดึงห่วงเส้นด้านในก่อน ซึ่งถ้าเราเลือกถูก ห่วงอีกเส้นจะล่นปิด แต่ถ้าเราดึงผิดห่วงมันไม่ล่นเราเปลี่ยนไปดึงอีกห่วงหนึ่งได้นะคะ ขยับหลักแรกกับหลักสุดท้ายมาชนกัน แล้วดึงห่วงซ้ำให้มันล่นปิดสนิทมากขึ้น ได้แค่นี้เราก็จะดึงปลายไหมเริ่มต้น ให้ห่วงอีกเส้นหนึ่งล่นปิดตาม แล้วเราจะซีปิดแถว โดยการดึงห่วงที่เข็มนะคะ สูงประมาณหนึ่งเซน แล้วถอดเข็มออก แทงลอดเส้นหลักของหลักแรกออกมาด้านหน้า เส้นหลักจะมีสองเส้น ให้เราแทงลอดเส้นหลักทั้งสองเส้นออกมาข้างหน้า แล้วควักห่วงไปไว้ด้านหลังหลัก พลิกมาด้านหน้า เราเอานิ้วจับห่วงเอาไว้ แล้วแทงเข็ม ลอดเส้นของห่วงที่อยู่ด้านหน้าทั้งสองเส้น ถ้าเราขยับห่วงก็ขยับด้วย มันคือเส้นของห่วงนะคะ จากนั้นเราแทงเข้าไปในห่วง ดึงไหมที่อยู่ที่นิ้วชี้ของเราขยับให้ห่วงมันรัดเข็มโครเชต์ พอที่เราจะควักไหมลอดออกมาได้ จบแถวที่หนึ่งเราก็จะได้หกหลักค่ะ ต่อไปแถวที่สองเราจะถัก หก วี โดยขึ้นหนึ่งโซ่ก่อน หนึ่งโซ่นี้เราจะนับเป็น x ตัวที่หนึ่ง V คือการถัก x ซ้ำสองครั้งในหลักเดิม เราก็แทงหลักที่หนึ่ง แล้วด้านหลังเราเอานิ้วกลางกับนิ้วนางหนีบปลายไหมไว้นะคะ แทงเข็มลอดปลายไหม ควักไหมลอดทั้งหมดขึ้นมา ถัก x ซ้ำในหลักเดิม ได้เป็น V ตัวที่หนึ่ง ต่อไปเราก็จะถัก V ตัวที่สองในหลักที่สอง แทงเข็มลอดหลักแล้วก็ลอดปลายไหม ทำแบบนี้เพื่อที่จะเก็บปลายไหมไประหว่างที่เราถักแถวที่สองนะคะ ได้ สอง วี สาม วี สี่ วี ห้า วี หก วี ครบแล้วเราก็จะซีปิดแถว โดยดึงห่วงที่เข็มสูงประมาณหนึ่งเซน ถอดเข็มออก เราจะแทงเส้นหลักของหลักที่สอง โซ่เรานับเป็นหลักที่หนึ่ง x ตัวถัดมาคือหลักที่สอง แทงลอดเส้นหลักทั้งสองเส้นของหลักที่สองออกมาข้างหน้า แล้วเราควักห่วงไปไว้ด้านหลังหลัก ทีนี้พลิกมาด้านหน้าเอานิ้วจับห่วงเอาไว้ เราจะขยับชิ้นงานเพื่อหาเส้นของห่วงที่อยู่ด้านหน้า เราก็แทงลอดไปทั้งสองเส้นเลย แล้วเราก็จะแทงเข้าไปในห่วง ดึงไหมที่นิ้วชี้นะคะให้ห่วงรัดเข็ม พอที่เราจะควักไหมลอดออกมาได้ จบแถวที่สอง ต่อไปเรามาดูข้างหลังชิ้นงานนะคะ ก็จะเห็นว่าปลายไหมถูกเก็บไประหว่างที่เราถักแถวที่สองแล้ว เราก็จะตัดปลายไหมออก ให้เหลือประมาณหนึ่งเซนนะคะ เวลาที่เราดึงงานขยับงาน หรือว่าเอาไปซัก มันก็จะได้ไม่หลุดมาข้างหน้า แล้วเราก็จะถักแถวที่สามต่อ แถวที่สามเราจะถัก วี เอ็กซ์ ซ้ำกันหกเซต ขึ้นหนึ่งโซ่นับเป็น X ตัวที่หนึ่ง V คือถัก X ซ้ำสองครั้งในหลักเดิม หลักถัดมาเราก็ถักเป็น X ได้เป็น วี เอ็กซ์ เซตที่หนึ่ง วี เอ็กซ์ เซตที่สอง วี เอ็กซ์ เซตที่สาม วี เอ็กซ์ เซตที่สี่ วี เอ็กซ์ เซตที่ห้า วี เอ็กซ์ เซตที่หก C ปิดแถวดึงห่วงที่เข็มสูงประมาณหนึ่งเซนถอดเข็มออก แทงลอดเส้นหลักของหลักที่สองออกมาข้างหน้า ควักห่วงไปไว้ด้านหลังหลัก พลิกมาด้านหน้าเอานิ้วจับห่วงเอาไว้ แทงเข็มลอดเส้นของห่วงที่อยู่ด้านหน้าทั้งสองเส้น แล้วแทงเข้าไปในห่วง ดึงไหมให้ห่วงรัดเข็มโครเชต์ พอที่เราจะควักไหมลอดทั้งหมดออกมาได้ จบแถวที่สาม แถวที่สี่เราจะถัก สิบแปด เอ็กซ์ ขึ้นหนึ่งโซ่นับเป็น X ตัวที่หนึ่ง ถัก X ที่สองบนหลักที่สอง สาม สี่ แล้วก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดแถว จบชิ้นงานเกสร ตัดไหมเหลือปลายประมาณสิบเซน ถอดไหมออกจากงาน แล้วร้อยปลายเข้ากับเข็มเย็บไหมพรม เราจะทำการซีปิดแถวสุดท้ายด้วยการแทงเข็มลอดเส้นหลักที่สองออกไปด้านหลัง แทงลอดทั้งสองเส้นเลยนะคะ แล้วเราแทงลอดเส้นหลักด้านหลังของหลักสุดท้ายแค่เส้นเดียว แทงลอดไปด้านหลัง มันก็จะเป็นการสร้างเส้นหลักของหลักแรก ทีนี้เราก็จะเย็บปลายไหมเก็บไว้ที่ด้านในชิ้นงาน แทงลอดไปประมาณสามหลัก แล้วก็ดึงเข็ม ทีนี้เราลอดเส้นหลักเส้นสุดท้ายที่เราแทงผ่านเมื่อกี้นะคะ หนึ่งเส้นแล้วก็แทงลอดออกไปอีกสามหลัก แล้วก็ดึงเข็ม ทำแบบนี้จะเป็นการล็อกปลายไหมไปในตัว ไม่ให้มันขยับ เราก็ตัดทิ้งเหลือปลายทิ้งไว้สักหนึ่งเซน จบงานเกสรค่ะ ชิ้นงานที่สองจะเป็นฐานดอก เราจะเอายางรัดผมนะคะ มาแทรกในฐานดอกนี้ เริ่มต้นก็ขึ้นงานแบบวนวงกลมหรือเมจิกลิงก์ แถวที่หนึ่งเราจะถัก แปด เอ็กซ์ แล้ว C แบบซ่อนรอย จะได้เก้าหลัก หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ แล้วดึงลวดปิดรูค่ะ C จบแถวที่หนึ่ง ดึงห่วงที่เข็มสูงประมาณหนึ่งเซน แทงลอดเส้นหลักของหลักแรกออกมาด้านหน้า ทั้งสองเส้นเลย แล้วควักห่วงไปไว้ด้านหลังหลัก พลิกมาด้านหน้า เอานิ้วจับห่วงเอาไว้ แล้วแทงเข็มลอดเส้นห่วงที่อยู่ด้านหน้า แทงเข้าไปในห่วง ดึงไหมให้ห่วงรัดเข็มโครเชต์ แล้วควักไหมลอดทั้งหมดออกมา จบแถวที่หนึ่งเราจะได้เก้าหลักนะคะ ต่อไปแถวที่สองเราจะถัก สาม วี ก่อน ขึ้นหนึ่งโซ่นับเป็น X ตัวที่หนึ่ง ถัก X ซ้ำในหลักเดิม แทงเข็มลอดปลายไหมด้านหลังด้วย ควักไหมขึ้นมา ถัก X ซ้ำสองครั้งในหลักเดิมได้เป็น หนึ่ง วี สอง วี สาม วี ถึงตอนนี้เราจะปล่อยปลายไหมนะคะ เราไม่เก็บแล้ว เราได้ สาม วี แล้ว เอายางรัดผมนะคะมาแทรก เราก็วางแทรกชิ้นงานแบบนี้ แล้วเริ่มถักต่อบนหลักที่สี่ค่ะ แทงเข็มลงในหลักที่สี่ ถัก วี ตรงนี้เราจะได้ หนึ่ง วี นะคะ ถักต่อ สอง วี สาม วี สี่ วี พอครบ สี่ วี แล้วเราจะถัก X ลงในหลักที่แปด หนึ่งครั้ง แล้วเราเอายางรัดผมค่ะแทรกตรงนี้ คั่นเอาไว้ แล้วเราถัก X ซ้ำอีกครั้งหนึ่งลงในหลักที่แปด ตรงนี้ก็จะเป็น V ตัวที่แปด ของแถวนะคะ ต่อไปเราก็ถัก V ลงในหลักที่เก้า จบแถว ได้ สิบแปด หลัก ถึงตรงนี้จบงานฐานดอก ตัดไหมเหลือปลายประมาณ สิบ เซน ดึงไหมออก ร้อยปลายเข้ากับเข็มเย็บไหมพรม เราจะซีปิดแถวที่สอง โดยการแทงเข็มลอดเส้นหลักของหลักที่สองออกไปด้านหลังทั้งสองเส้นเลย แล้วแทงลอดเส้นหลักด้านหลังของหลักสุดท้าย แค่เส้นเดียว เป็นการสร้างหลักให้กับหลักแรก เสร็จแล้วพลิกไปด้านหลังเราจะเย็บซ่อนปลายไหม ตัดปลายไหมเหลือไว้ประมาณหนึ่งเซนทั้งสองเส้นเลยนะคะ จากนั้นเราพลิกงานไปด้านหน้า แล้วดึงยางรัดผมค่ะ ให้ออกไปอยู่ด้านนอก จุดที่เขาเชื่อมยางรัดผมตรงนี้ เก๋ไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่ามันจะแน่นพอนะคะ ก็เลยจะมัดให้เป็นปมหนึ่งรอบ ของใครถ้าเกิดว่าเขาเชื่อมมาดีแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องมัดเนาะ อันนี้เก๋มัดกันไว้ก่อน แล้วก็ดึงไปอยู่ด้านนอกให้หมดค่ะ เอาเกสรทับกับฐานดอก เราจะถักสองชิ้นงานนี้เชื่อมติดกันโดยแทงที่หลักของเกสรออกไปที่หลักของฐานดอก เราจะถักเชื่อมที่หลักไหนก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าทั้งสองชิ้นงานนี้มีหลักเท่ากันคือ สิบแปด หลัก ใช้ไหมสีเหลืองเหลือปลายประมาณ สิบ เซน แนบไปกับฐานดอก แล้วควักไหมลอดหลักของทั้งสองชิ้นขึ้นมา ถักกลีบดอกโดยขึ้นสองโซ่ก่อน ควักไหมลอดห่วงที่เข็มนับเป็นหนึ่งโซ่ สองโซ่ แล้วพันไหมที่หัวเข็มหนึ่งรอบ แทงลงในหลักเดิม อย่าลืมแทงลอดปลายไหมด้านหลังด้วยเพื่อเป็นการเก็บปลาย แล้วควักไหมลอดหลักขึ้นมา ควักไหมลอดสองห่วงที่เข็มสองครั้ง หนึ่ง สอง แล้วพันไหมที่หัวเข็มสองรอบ แทงลงในหลักเดิม ควักไหมลอดหลักขึ้นมา ควักไหมลอดสองห่วงที่เข็มทั้งหมดสามครั้ง ลอดทีละสองห่วง หนึ่ง สอง สาม ขึ้นโซ่ หนึ่งโซ่ สองโซ่ แล้วแทงเข็มลงในโซ่ที่หนึ่ง ควักไหมลอดทั้งหมดออกมา จบหลักแรก เราพันไหมที่หัวเข็มสองรอบ แทงลงในหลักที่สอง ของทั้งสองชิ้นงาน แล้วแทงลอดปลายไหมด้านหลังด้วยนะคะ ควักไหมลอดขึ้นมา ควักไหมลอดสองห่วงที่เข็มสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม พันไหมอีกหนึ่งรอบ แล้วแทงลงในหลักที่สอง ควักไหมลอดหลักขึ้นมา ควักไหมลอดสองห่วงที่เข็มสองครั้ง ถักโซ่อีกสอง แล้วแทงลงในหลักที่สอง ควักไหมลอดทั้งหมดออกมา เป็นการซีจบกลีบที่หนึ่งค่ะ ต่อไปเราจะขึ้นกลีบที่สอง โดยซีบนหลักที่สามก่อน แทงเข็มลอดหลักที่สามของทั้งสองชิ้นงาน แล้วแทงลอดปลายไหม ควักไหมลอดทั้งหมดออกมา แล้วเราจะถักเหมือนกลีบแรกนะคะ หนึ่งกลีบจะใช้ทั้งหมดสองหลัก พอถักได้สองกลีบแล้วเราจะปล่อยปลายไหม เอาไว้เย็บซ่อนทีหลัง เราจะถักกลีบที่สามไปจนถึงกลีบที่ห้าต่อ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ถักครบห้ากลีบแล้วเราจะพักงานโดยดึงห่วงที่เข็มเอาไว้สูงๆ แล้วถอดเข็มออก แบะตรงกลางระหว่างสองชิ้น ยัดใยสังเคราะห์เข้าไปค่ะ เพื่อให้เกสรมันนูนๆนะคะ ใช้กรรไกรช่วยยัดใยสังเคราะห์เข้าไปด้านใน พยายามยัดเข้าไปลึกๆ อย่าให้เหลือเศษใยอยู่ตรงจุดที่เราจะถักต่อนะคะ เมื่อดีแล้วเราก็เริ่มถักกลีบต่อไปได้เลย จนครบเก้ากลีบ ครบเก้ากีบแล้วเราจะตัดไหม เหลือปลายประมาณสิบเซน ถอดไหมออกจากงาน แล้วก็ร้อยปลายเข้ากับเข็มเย็บไหมพรมค่ะ ทีนี้เราจะแทงลงไปในหลักแรกของกีบแรกที่เราถักนะคะ แทงออกไปที่ด้านหลัง แล้วก็ดึงดูให้ดีว่ามันแน่นพอแล้ว มันก็จะเป็นการเชื่อมกีบแรกกับกีบสุดท้ายเข้าหากัน จากนั้นเราก็จะเย็บซ่อนปลายไหมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยางรัดผมดอกทานตะวัน ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Pattern Doll นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ